สวัสดีมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยที่เคารพทุกท่านนะครับอยู่กับผมอย่างเช่นเคยสับศอกมวยไทย by โอโคราชนะครับวันนี้ศึกเพชรยินดีที่เวทีมวยราชดำเนินทีมงานเพชรยินดีจัดไว้8คู่เราคัดมาให้เล่น ช่วงละ2ตัวปิดท้ายด้วยมวยเดี่ยว นะฮะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเพจสับศอกมวยไทยช่อง YouTube ช่อง TikTok สับศอกมวยไทยครับอัปเดตข่าวสารมวยไทยอยู่ที่นั่นเลยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย นะฮะใครอยากเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มฟังหูฟรีข้อมูลมวยฟรีๆ นะครับกลุ่ม VIP นะครับแล้วก็เสื้อสวยๆแบบนี้เลยนะฮะบอกว่าโอโคราชแนะนำมาสอบถามที่แอดมินได้เลยครับรายละเอียดอยู่ที่นั่น มวยรักมวยชอบศึกเพชรยินดีวันนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินช่วงแรกถ่ายทอดสด4คู่ ทางช่อง True for You ช่วงที่2ก็ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ด789อย่างเช่นเคย มวยรักมวยชอบตัวที่1ผมชอบไปที่ปากีสถานเอราวัณ สูงยาวเข่าดีปะทะเบอร์มวยดีกว่าหัวจิตหัวใจใช้ได้กว่า เข้าไปเลยครับแล้วก็ออกตัวบังทุนกันเอาเองมวยรักมวยชอบตัวที่2ผมชอบไปที่เจ้าเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทย นะครับอาวุธหนักแรงหัวจิตหัวใจดี ตอนนี้ฟอร์มสดมากๆนะครับเข้าไปเลยครับที่เก่งสยามไฟเตอร์มวยไทย มวยรักมวยชอบตัวที่3ผมชอบไปที่เจ้าซุปเปอร์มาร์คสอสำเภาชัย นะครับกระดูกการผ่านเบอร์มวยดี นะครับฝีมือสมอง IQ มวยดีกว่าวันนี้น่าจะสดใสแบเบอร์นะครับปิดท้ายมวยรักมวยชอบตัวที่4ผมชอบไปที่เจ้านิเชานุ้ยสี่มุมเมือง นะครับหน้าเสือตัวเงินน้ำเลี้ยงดีกว่าอาวุธดีกว่าผมมองดูหัวจิตหัวใจดีกว่า วันนี้สดใสแบเบอร์แน่นอน ปิดท้ายด้วยมวยเดียว ใสอย่างกระตาตักกระโตงตามสไตล์โอโคราชเหมือนเดิมนะจ๊ะ ผมชอบไปที่เจ้าเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลหรือว่าเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทย อาวุธหนักแรงคมมากตัวนี้นะครับฟอร์มสดมากๆเลยนะครับเข้าไปเลยสดใสแบเบอร์ใสอย่างกระตาตักกระโตงเฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ